สวัสดีครับคุณหนูมาฝึกอ่านคำคล้องจองคำที่มีสระอัวกันนะครับ พร้อมครับ วัวกลัวตัวไร ผัวไม่กลัวเมีย มัวชั่วตัวเสีย ผัวเมียไม่ดี ผัวรักครอบครัว ไม่มั่วชั่วชี้ กินถั่วตัวดี จำทีสระอัว หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลีรักสุธี ครูวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่สอง